สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Amazfit t rex Pro นะคะของคุณ zeeworn นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ โอเค ทดสอบการชาร์จนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ
บอ
ถอดสายชาร์จนะคะ
ทำควยอะไรอยู่
นี่นะคะ
ทำไร
นี่นะคะ
กูถามว่ามึงเฮ็ดหยัง อ้าวมึงบ่ได้เฮ็ดงาน
ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่มด้านข้างนะคะ
กูว่ากินแลง
ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back นี่นะคะ
ควรบ่ได้วะ
ก็ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down
เมียบ่ได้อยู่
ปุ่ม up
เฮ็ดใบลาดิ
ปุ่ม down ปุ่ม up นะคะ
เฮ็ดใบลา
เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา
เมียมึงได้อยู่บ่เนี่ย
ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะคะ นี่นะคะ
ว่ามันอยู่หอ อยู่หอเมียเมียว่าเมีย บ่ได้
นี่นะคะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ